ก็อย่างที่ผมกราบเรียนนะครับว่า ท่านนายกสนธยาคุณปลื้มเนี่ยนะครับท่านนายกเมืองพัทยาเนี่ยท่านเป็นรัฐมนตรีมาหลายกระทรวงท่านมีวิสัยทัศน์นะครับตรงนี้เพราะนั้นเนี่ยในการจัดงานครั้งนี้นะครับมันเป็นความพร้อมมากเลยเพราะว่าไม่เราไม่ได้เพิ่งจัดงานเป็นครั้งแรกจัดกับโมโนเนี่ยมาถึงสามครั้งแล้วนะครับแล้วก็โมโนเนี่ยนะครับก็เป็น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 ทาง คนที่มีความที่พร้อมอ่ะนะครับมีความชำนาญทุกด้านเลยนะครับมันทั้งสื่อทั้งอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ครั้งนี้ยิ่งยิ่งยิ่งสำคัญเข้าไปใหญ่นะครับที่จะรวบรวมศิลปินทั้งหมดและความต้องการของพี่น้องประชาชนและอย่างที่ผมเรียนไปนะครับท่านนายกสัญญาคุณปลื้มเนี่ยท่านอยากจะให้กำลังใจของพี่น้องประชาชนนะซึ่งตอนนี้ที่ป่วยนะครับที่ของเราเนี่ยโดนเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็เศรษฐกิจต่างๆพวกนี้ก็อยากจะให้กำลังใจเยียวยานะครับก็จะขอเชิญเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยนะครับเพราะพัทยาใกล้อยากจะให้ไปเที่ยวที่เขาดาวนะครับยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดซึ่งเราร่วมกับทางโมโนนะครับแล้วก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีแล้วก็ที่ชอบที่สุดก็ว่าทำให้ของเราเนี่ยมีจิตใจดีพี่โป่งเนี่ยนะ นะครับนะครับ สู้หรือเปล่านะใจสู้หรือเปล่าเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับมีความฮึกเหิมมีกำลังใจในการที่จะทำงานนะครับแล้วก็ต่อสู้นะมาช่วยครอบครัวนะครับตอนนี้ก็คงจะต้องตอนนี้ไทยไทยเที่ยวไทยไทยช่วยไทย
อืม
นะครับพัทยาพร้อมนะครับทุกด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเรื่องของความปลอดภัยนะครับเรื่องของโควิดเนี่ยเราก็จะจัดอย่างดีนะครับเพื่อที่จะรองรับพี่น้องประชาชนนะครับตรงนี้ก็ขอยืนยันนะครับว่าทางเมืองพัทยากับโมโน twenty-nine เนี่ยนะครับพร้อมที่จะให้ความสุขพี่น้องประชาชนชาวไทยครับผม
ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ ขอเรียนเชิญพี่น้องทั่วประเทศเลยนะคะ ให้มาไทยเที่ยวไทย ไทยช่วยไทยนะคะ มาเที่ยวพัทยาบ้านเรามาดูพัทยาเขาดาวน์มาร่วมสร้างปรากฏการณ์ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในงานพัทยาเขาดาวน์ค่ะ
เรียกว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว อย่างชัดเจนไหมครับ
เอ่อ ใช่ค่ะ จะเป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีรวมทั้งของประเทศเราให้มีความคึกคัก แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ พี่น้องประชาชนก็จะได้เอ่อมีความสุขกันนะคะ ในการทำทำมาค้าขายก็ดีในการท่องเที่ยวก็ดีค่ะ
ครับ
เป็นเป็นเกียรติแล้วก็เป็นโจทย์ที่หนักมากครับ เพราะว่า New Normal เราคิดว่าเรื่องหนึ่งก็คือการการรักษาเอ้ยเขาเรียกว่าเอ่อการอยู่ในการระวังนะครับในการจัดงานแบบระมัดระวังด้วยนะครับ ในส่วนหนึ่งก็คือว่าทำอย่างไรที่จะทำให้เมืองพัทยาเนี่ยนะครับเป็นคึกคักนะครับให้หลายๆคนเนี่ยอยากจะไปร่วมงานนี้แล้วก็การเคาน์ดาวน์ในปีนี้เนี่ยเป็นเป็นจุดหนึ่งที่สร้างงานเคาน์ดาวน์และเป็นที่น่าจดจำที่ที่มีความหมายนะครับ ก็รอบนี้ก็ทั้งโจทย์ของเรื่องศิลปินนะครับหลากหลายมากมายแล้วก็ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับในส่วนของตัวธีมความสวยงามนะครับในการจัดจุดต่างๆ เรารู้ว่าคนชอบกินชอบเที่ยวนะครับชอบแชร์โซเชียลเพราะฉะนั้นในรอบนี้เนี่ยเราก็จึงมีจุดถ่ายรูปนะครับมีการตกแต่งที่สวยงามทั่วไปด้วยนะฮะในด้านอื่นก็คือในส่วนหนึ่งในโมโนเป็นสื่อในการประชาสัมพันธ์ แล้วก็ยังจะพูดตามตรงครับก็จะรบกวนสื่อทุกท่านด้วยนะครับช่วยโปรโมทด้วยเพราะว่าอยากให้ประเทศไทยคึกคักอยากให้สร้างเศรษฐกิจนะครับที่คึกคักให้กับชาวเมืองพัทยาให้กับทุกคนให้กับนักท่องเที่ยวครับ
เรียกว่าในนี้ ในปีนี้มาในธีมอะไรครับ
ในปีนี้มาในธีม Aquatic World นะครับก็คือมาในธีมของเรื่องของโลกใต้น้ำ
อะฮะ ครับ
ซึ่งอยากให้คนนึกถึงนะครับเมืองพัทยาเป็นเมืองของการท่องเที่ยวทะเลนะครับและส่วนหนึ่งก็คิดว่าในช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนก็พูดถึงการอนุรักษ์ทะเลด้วยเพราะฉะนั้นความสวยงามท้องทะเลคือสิ่งที่เราจะนึกถึงพัทยาและท้องทะเลคือสิ่งที่เราควรจะรักษาให้มันอยู่ความสวยงามไปนานๆครับ
เรียกว่าแสงสีเสียงครบแน่นอนสำหรับ
แสงสีเสียงตระการตาเพราะว่าเรารู้สึกว่าหลายคนอาจจะชอบไปชมโชว์ต่างประเทศแล้วไม่ได้ไป เราก็เลยพยายามที่จะจำลองนะครับแสงสีเสียงความอลังการแบบนั้นเนี่ยมาอยู่ในโชว์ได้มากที่สุดครับ
ด้านสิ
ก็ในฐานะเป็นตัวแทนจากทางโมโนนะครับจาก อี ทเวนตี้ไนน์ นะครับก็ก็มีทั้งน้องๆแองจี้นะครับมีน้องๆอีกหลายศิลปินที่อยู่ในเครือนะครับก็เตรียมความสุขและพร้อมจะมอบความสุขให้กับพี่น้องนะครับชาวพัทยาและ พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศที่ได้รับชมการถ่ายทอดสดหลังจากตอนห้าทุ่มครึ่งด้วยครับ
ความรู้สึกทุกคนคืออัดอั้นไง <laughs> มันอัดอั้นผมมันหยุดไปก็กระทบกับทุกคนนะฮะโควิดเราก็ให้ความร่วมมือกันช่วยช่วยให้มันใช่ไหมโรคระบาดทีนี้ไปมาหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนทุกคนวงดนตรีไม่ได้เล่นเลย ไม่มีคอนเสิร์ตเหมือนกัน
ค่ะ อืม
และทางพัทยาทางชลบุรีอยากจัดโมโนก็อยากจัดนักดนตรีก็อยากเล่น <laughs> รับรองว่าเตรียมเพลงมันๆไปสนุกแน่นอนครับ แล้วก็อยากจะให้พวกเราช่วยกันเพราะว่าพวกเราช่วยสื่อสารไปที่ให้ทุกคนไปไปที่พัทยา
อะฮะ
เพราะอย่างที่บอกว่าใกล้จริงๆสะดวกมากใช่ไหมอยู่กรุงเทพแน่นแล้วไปพัทยาเลยอากาศดีแน่นอนอ่าใช่ไหมอยากให้ไปสนุกที่นั่นนะครับ
อะฮะ
ก็หวังว่าจะเจอกับทุกคนที่นั่นที่พัทยาครับ
เรียกว่าควงลูกสาวน้องแองจี้ไปด้วยครับ น้องแองจี้ครับเป็นไง
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
บ้างครับ กับ เตรียมตัวยังไงบ้าง?
ค่ะก็เตรียมความพร้อมเป็นอย่างดีค่ะซ้อมหนักแน่นอนสำหรับโชว์ครั้งนี้เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าเป็นงานที่ใหญ่ด้วยแล้วก็ผ่านช่วงโควิดมาแล้วเนาะตอนนี้เราก็อยากจะแบบว่าโชว์กันให้เต็มที่ค่ะก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆค่ะมีพี่ๆศิลปินหลายคนเลยแล้วก็ยังไงทุกคนก็เต็มที่แล้วก็สนุกสนานเหมือนเดิมทุกปีแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านเลยนะครับว่าพัทยาเนี่ยนะครับก็เป็นภาษีอากรของท่านเป็นสมบัติของคนไทยทุกทุกท่านเลยนะครับเราพร้อมกับโมโน Twenty Nine เนี่ยนะครับแล้วศิลปินทุกท่านเลยนะครับพร้อมที่จะเป็นตัวแทน อวยพรให้ความสุขพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านเลยนะครับในคืนของวันที่สามสิบเอ็ดนะครับแต่ถ้าท่านเนี่ยมีโอกาสก็ขอเรียนเชิญเลยเพราะมาพัทยาเนี่ยชายหาดเนี่ยนะครับอย่างที่ผมเรียนไปนะครับท่านนายก สนยาคุณปลื้มร่วมกับทางกรมเจ้าท่าเนี่ยเสริมออกไปถึงสามสิบห้าเมตรเพราะนั้นเนี่ยริมทะเลเนี่ยไม่ใช่ โอ ทู นะครับเป็น โอ ที นะครับก็คือมีโอโซนด้วยเพราะนั้นเนี่ยเชิญเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราเนี่ยนะครับหมกมุ่นกับเรื่องธุรกิจเคร่งเครียดต่างๆเนี่ยขับรถมาประมาณร้อยกว่ากิโลเนี่ยนะครับชั่วโมงกว่าๆเนี่ยก็ถึงพัทยาแล้วเราพร้อมที่จะดูแลพี่น้องประชาชนชาวไทยแล้วฝากด้วยนะครับว่าถ้าท่านมาแล้วเนี่ยนะครับท่านอยากจะได้ข้อมูลว่าจะไปตรงไหนดีจะจอดรถที่ไหนในงานของเขาดาวของเมืองพัทยาเนี่ยโทรไปที่ call center ของเราเลยนะครับหนึ่งสามสามเจ็ดนะครับฝากไว้ด้วยหนึ่งสามสามเจ็ดนะครับท่านจะได้รับความสะดวกเราจะมีคู่สายถึงสามสิบกว่าคู่สายแล้วก็มีเจ้าที่เนี่ยรับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับท่านเดือดร้อนอะไรเนี่ยนะโทรไปที่หนึ่งสามสามเจ็ดยกเว้นยืมเงินนั่นเองครับผมครับผม